เอาถ่ายแล้ว <coughs> เฮ็ดอิหยังล่ะ
ถ่ายไกลๆนะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
เอา เราไปถ่ายอยู่
เอาขอถ่ายไปเบิดซะแนว
เราจะไปตัดออกเลยกดถ่ายไหมอุ๊ยถ่ายหมวยอีหลีบ่ ถ่ายให้มันนิ่งๆถ่ายเดินไปเดินมา
อ๋อเขาก็หลายหลายวิวแต่มึงสิมา ว่าสิแตกมึงก็เชื่อมือกล้องเรื่องนี้
มันเข้าไปในหันเด้นั่นน่ะ ว่าวนั่นน่ะ
บ่สร้างแม่ง
แล้วมันก็ตัดออกก็ได้ กดถ่ายไหมเลยตัด